โอเคครับ
ซื้อเสร็จแล้วเลี้ยวขวานะ
บ่าย 3ครับเริ่มจำหน่ายตั๋วครับ
คนละ2ใบครับ
โดยเจ้าหน้าที่เทโลครับ จำหน่ายตั๋วตามบัตรคิวครับผม1บัตรคิวซื้อได้2ใบครับ1คนถือมาได้แค่1บัตรคิวฝากกันมาไม่ได้นะครับทุกคนจะต้องใส่เสื้อ BURIRAM UNITED เท่านั้น
มี2ใบนะคะ
ของแท้ไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนปีไหนก็ได้หมดครับ อย่าง แฟนท่านนี้ไม่ใส่เสื้อแต่มีเสื้อคลุมหัวเราก็ขายให้ครับ <laughs> เดี๋ยวมันเปียกเหงื่อเนาะพี่เนาะ เอาไว้ใส่เชียร์ดีกว่า
วันนี้3แต้มวันนี้3แต้ม
3แต้มครับ3แต้ม3แต้มเฉยๆแล้วครับ
3แต้มครับวันนี้3แต้ม3ลูก
อ๋อ3แต้ม3ลูก อ๋ออันนี้ไหนคิวเท่าไหร่ครับเนี่ยคิว14
14ครับ
มากี่โมงครับคิว14
มา10โมง
10โมงเช้าคิว14ตายแล้ว
ใครมีแบงค์ย่อยขอแบงค์ย่อยด้วยนะครับ
โอ้โห อันนี้คิว
3แต้มครับ3แต้ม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 
อ้าวคิว10อ้าวคิว99ทำไมมาอ๋อเอาบัตรคิวก่อนไม่ต้องเรียงเบอร์ใช่ไหม
เพราะเราแจกตามคิวแล้วครับ
อ๋อ คนที่มีบัตรคิวก็
ไม่ใช่99ค่ะ66
อ๋อ66โอเค66มาตอนกี่โมงครับ
4โมงเช้า
4โมงเช้าอันนี้อะไร12โอ้โห นี่ครับนี่ครับ
3แต้มพี่
3แต้มครับ
3แต้มครับ
วันนี้แฟนๆมาพร้อม กับ กำลังใจเต็มๆครับ ให้กำลังใจนักเตะหน่อยครับ
วันนี้สู้ๆนะคะ
แค่นี้เหรอ
โอ้ยแค่นี้
แค่
นี้ก็สู้แล้ว
มาจากไหนครับมาจากไหน
มาจากฝูงนะมาจากสะพานใหม่ค่ะ
สะพานใหม่อ๋อ โอเค สู้
สู้ๆวันนี้บอกขอให้ได้3แต้มขึ้นจากฝูงให้ได้
คิวขาดแล้วคิวขาดแล้วเร็วๆ ส่วนใหญ่ต้องการ3แต้มเพื่อขึ้นจ่าฝูงครับ แฟนๆส่วนใหญ่ต้องการ3แต้มเพื่อขึ้นจ่าฝูงคิดว่าบุรีรัมย์วันนี้ทำได้ไหมครับ
ได้แน่นอนครับผม มาเชียร์เต็มที่ครับ
1คนถือบัตรคิว1ใบเท่านั้นนะครับ
สวัสดีครับ อ๋อสวัสดีครับ
โอ้ย3สิ
3ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ คิวที่4คิวที่4มากี่โมงเนี่ย
6 โมงครึ่งค่ะ
1คนถือบัตรคิว1ใบเท่านั้นนะครับ
หน้าคุ้นๆครับหน้าคุ้นๆกู12พวก
จ่าฝูงครับวันนี้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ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  เยอะเลยครับเยอะเลยครับโอ้ นี่ครับให้ดูบรรยากาศรอบๆนะครับคิวเรา ยาวไปถึงโน่นเลยครับนี่ครับ วนรอบครับวนรอบ เอาไม่ต่อคิวเหรอครับ เจออีกแล้วเจออีกแล้ว สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ เจออีกแล้วเจอคราวก่อนที่ไหนจำไม่ได้
ค่ะ
สวัสดีครับ
ไปไหนรู้สึกจะ
ไปไหนก็เจอเนาะหนูไปทุกสนามเลยเหรอ
จ้า
ค่ะที่ลูก
จำได้ละเวลาถามแล้วไม่ตอบ เขินกล้องอะไรจำได้ละ
คุณน่ะ
สนามบุญยจินดาครับสโมสรตำรวจครับ โอ้โห นี่ครับแฟนๆครับ โอ้โห100 กว่า นี่มาจากไหนกันครับ ฮะ มีนบุรีอ๋อครับคิดว่าวันนี้นักเตะจะเป็นยังไงบ้างครับ
3 แต้มค่ะ
3 แต้มให้กำลังใจนักเตะเราหน่อยครับ
สู้ๆค่ะ สู้ๆค่ะขึ้นไปจ่าฝูงให้ได้ค่ะ
เอาหน่อยครับ
ค่ะสู้ๆค่ะขอจ่าฝูงแล้วกันค่ะวันนี้
อ่ะตั้งหน่อยครับ ให้กำลังใจนักเตะหน่อยครับ
สู้ๆครับ3 แต้มวันนี้ครับ
ครับผม โอ้คิวยาวมากครับ
สันสู้ครับสันสู้
ที่หนึ่ง
กล้ากันไง
กดแล้วครับตรงนี้ก็ได้ไปเข้ามาดีกว่า